ถัดไปเป็นเรื่องอะไร เรื่องกราฟออกแน่นอนหนึ่งข้อชัวร์นะอันนี้พี่ฟันธงเลย ออกแน่นอน และข้อสอบเก่ามีให้ซ้อมทำแค่ปี64 65แล้วก็ในแบบเรียนก็คือต้องสอนตามนั่นแหละ เอาในแบบเรียนแล้วก็ข้อสอบเก่ามาให้ทำ เริ่มมานะกราฟตรีโกณหาที่ว่างจดเดี๋ยวพี่สรุปให้ฟัง ปี64ออกกราฟไซน์65ออกกราฟคอส66อ่ะ หลักการมีอยู่2แบบที่พี่ใช้ แบบที่1พี่ใช้คำว่าจำกราฟพื้นฐาน ซึ่งกราฟพื้นฐานที่ข้อสอบออกนะจะมีไซน์กับคอสเพราะว่าลูกเล่นมันจะเยอะกว่ากราฟอื่น กราฟอื่นจะไม่ใช่คลื่นไง จำไว้ว่าเฉพาะกราฟไซน์กับคอสที่ต้องจำกราฟพื้นฐาน y เท่ากับ sin x แล้วก็ y เท่ากับ cos x ถัดไปอันที่2คือการเอามาประยุกต์ พวกประยุกต์กราฟที่เลื่อนขึ้นเลื่อนลงเลื่อนซ้ายเลื่อนขวาพวกนี้ต้องรู้จัก เดี๋ยวเรามาทวนกราฟพื้นฐานก่อน เราเริ่มที่กราฟเลยก่อนนะ กราฟไซน์ เราจะเริ่มต้นด้วยกราฟไซน์ก่อน ลักษณะเป็นแบบนี้ เป็นคลื่น แต่จริงๆมันจะมีต่อนะมีต่อหมายความว่ามันจะไปเรื่อยๆแต่พี่ขี้เกียจวาดอันนี้คือจำรูปนี้เลยทันไหมไอ้ฝั่งซ้ายก็จะไปเรื่อยๆเป็นไปเรื่อยๆ ซึ่งสูงสุดเนี่ย คือเลขหนึ่งต่ำสุดคือลบอะไรนะ ลบหนึ่งลบหนึ่งจำให้ดีนะลบหนึ่ง บังแป๊บหนึ่ง ตำแหน่งเริ่มต้นที่ x นะที่ x เป็น0ตรงนี้นะ0 แล้วตำแหน่งตรงนี้ครึ่งหนึ่งเนาะมันจะตกอยู่ที่พาย แล้วถ้าครบ1ลูกหรือ1รอบก็ได้จะตกที่2อะไร2พายแล้วมันก็จะไปเรื่อยๆของมัน ที่ต้องรู้มีอยู่2อย่างอย่างแรกคือ amplitude amplitude มันจะวัดจากกึ่งกลางไปสูงสุดก็ได้หรือไปต่ำสุดก็ได้ มันจะตอบ1นี่คือ amplitude พี่ย่อเป็นตัว A นะ ได้1อีกอันหนึ่งใครจำได้บ้างคืออะไร คาบ คาบคือระยะทางตามแกน x ที่กราฟเคลื่อนที่ครบ1รอบเนี่ยคือโซนเนี้ย เนี่ยระยะทางตามแกน x เนี่ยโซนเนี้ย อันนี้คือระยะทางตามแกน x ที่กราฟเคลื่อนที่ครบ1รอบ ค่าพี่ย่อเป็นตัว t จาก0มันเท่ากับ2พายจาก0ยืดไป2พายก็คือยาว2พายนี่คือค่า ถัดไปกราฟ cos กราฟ cos กราฟ cos นี่เป็นรูปไงนะ คล้ายๆกางเกงในจำรูปนี้ดีนะกางเกงใน แล้วก็ไปเรื่อยๆนะมันจะมีไปเรื่อยๆแล้วฝั่งซ้ายมาไปเรื่อยๆหมดเลย กราฟกางเกงใน สูงสุด1ต่ำสุด -1 เริ่มต้น x เป็น0เป็นมุมนะ x คือมุมนะครึ่งกลาง ก็คือพายตรงนี้พี่ล่างนี้นะ เนาะโต้ สู้เราไม่ได้หรอกจังหวะนั้นนะพี่เห็นแล้วที่ยกล้ออะ ครบรอบคืออะไรนะ2พาย ต้องรู้กี่อย่างนะ2ปะ แอมพลิจูดนี้จากกึ่งกลางไปสูงสุดหรือต่ำสุดก็ได้ซึ่งแอมพลิจูดยาวหนึ่ง ส่วนคาบก็ระยะทางตามแกน x ที่กราฟเคลื่อนที่ครบ1รอบอันนี้คาบก็2อะไรเหมือนเดิม2พายเหมือนเดิม เนี่ยครบ1รอบ ถัดไปการประยุกต์กราฟ ตรงนี้นะ พี่จะเขียนแค่รูปแบบไซน์อย่างเดียวนะเพราะว่าไซน์กับคอสเหมือนกัน มันจะเป็น y เท่ากับ a sin bx บวก c แล้วก็บวก d จำแบบฟอร์มนี้ไป เอาใหม่ y เท่ากับ a sin bx บวก c แล้วก็ข้างนอกเป็นบวก d เฮ้ยออโต้ที่พี่เก่งเขารับบริจาคหนังสือปะ เดี๋ยวพี่ฝากไปบ้างดิ ได้ไหมได้ไหมแต่เดี๋ยวพรุ่งนี้แล้วกันเดี๋ยวพี่แต่ว่าหนักอยู่นะ แล้วก็บอกเป็นเราเลยนะ ผมเอง บอกเลยว่ายังไงก็ติดแน่ๆแล้วไม่อ่านแล้ว A นี่คือย่อมาจากไหนนะ amplitude บอกผมติดอยู่แล้วไม่ต้องอ่านแล้ว B นี่คือใครนะ ความถี่ B คือความถี่ ซึ่งสูตรที่ต้องจำเลยนะ ค่า เท่ากับ2พายส่วนด้วยความถี่ คอสก็เหมือนกันนะคอสก็แค่เปลี่ยนจากไซน์ตรงนี้เป็นคอสแล้วรายละเอียดเหมือนกัน ไซน์กับคอสเหมือนกัน C นี่คือการเลื่อนกราฟซ้ายขวา C นี่อยู่ในวงเล็บนะอยู่หลังมุมนะอยู่ในวงเล็บ D นอกวงเล็บ แสดงว่าข้างในวงเล็บจะเป็นการเลื่อนซ้ายขวา ถ้าบวก เลื่อนซ้าย จำอย่างเดียวลบเลื่อนขวา ส่วน d นอกวงเล็บนอกวงเล็บจะเป็นการเลื่อนขึ้นเลื่อนลง ถ้าบวก d คือเลื่อนขึ้น ลบคือเลื่อนลง ครบ มี4อย่างนะจำดีๆให้ fx เท่ากับ1ส่วน2 cos พี่แบ่งเป็นพายส่วน2 x อย่างนี้นะ แล้วก็ gx เท่ากับ2 sin 2x กอไก่ข้ามมาก่อนดูขอไข่ ขอไข่เขาถามว่าแอมพลิจูดของฟังก์ชันอะไรนะ ฟังก์ชัน g จำเป็นต้องวาดกราฟปะ ไม่ต้องแอมพลิจูดฟังก์ชัน g ตอบหน้าไซน์ตอบเลขอะไร ก็คือ2เป็นก็คือเท่ากับ4เท่าก็คือ4คูณ กับแอมพลิจูดของใครนะ f คือ1ส่วนอะไร เท่ากันไหม เท่ากันถูกต้องขอไข่ นะคอควาย คาบของฟังก์ชัน f อันนี้ฟังก์ชัน f เนาะคาบหายังไงนะ2พายส่วนอะไร ส่วน b b คือพายส่วน2ตัดกันเหลือเลข4แสดงว่าคาบของฟังก์ชัน f คือ4และเขาก็บอกเป็น2เท่าก็คือ2คูณคาบของ g ถ้าคาบของ g ก็คือพายเท่ากับไอ้ t เท่ากับ2พายส่วน b b คือเลข2เหลือใครพอดี พาย4กับ2พายนี่เท่ากันไหมเอาโต้ ไม่เท่าคนละเลขเลยผิด เหลืออะไรนะ กอไก่ ถามว่า g หารด้วย f เป็นฟังต่อเนื่องนี่มันคือเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะคำว่าต่อเนื่องเนี่ย ต่อเนื่องอ่ะอยู่ในเรื่องเดียวอ่ะ แคลใช่จะมีแบบ จะต้องรู้ความรู้แคลนิดหนึ่งเกี่ยวกับความต่อเนื่องนะ เกี่ยวกับความต่อเนื่อง เขาถามฟังก์ชัน g ก็คือเอา g เป็นตัวตั้ง หารด้วย f ไอ g กับ f อ่ะมันอยู่ในรูป x งั้นพี่ใส่วงเล็บ x ไปเลยนะ มันอยู่ในรูป x gx ก็คือ2 sin 2x fx ก็คือ1ส่วน2 cos พายส่วน 2x ย้ายใครขึ้นไปได้คนหนึ่ง2ป่ะย้ายมาคูณ2เราจะได้4 sin 2x หารด้วย cos พายส่วน2นี่กี่องศานะ90องศาคูณกับ x การที่กราฟจะต่อเนื่องได้ มีอยู่เงื่อนไขอันเดียวก็คือส่วนห้ามเป็นศูนย์ ย้ำอีกทีนึงนะ การที่กราฟจะต่อเนื่องได้ กราฟจะต่อเนื่องได้ ตัวส่วน ห้ามเป็นศูนย์ ตัวส่วนห้ามเป็นศูนย์ เพราะว่าถ้าตัวส่วนเป็นศูนย์น่ะไอ้ตรงกราฟจะแหว่งแล้วมันจะหาค่าไม่ได้ ตัวส่วนคือไซน์หรือคอส แสดงว่าก้อนนี้ห้ามเป็นศูนย์ ไอ้ตรงคอส90องศาคูณ x อะต้องไม่เท่ากับศูนย์ คอสคือ x เนาะเดี๋ยวพี่ถามก่อนตำแหน่งที่คอสเป็นศูนย์นะคือมุมอะไรบ้าง ตรงนี้ปะ คอสเป็นศูนย์คอสเป็นศูนย์90กับ270พี่เขียนคร่าวๆก่อนนะอันนี้0 1กับ0 -1 ซึ่งบนสุดคือ90ล่างสุดคือ270คอสคือ x ใช่ไหม จะวัดไปก่อนนะ คอสมุมอะไรห้ามเป็นศูนย์ มุมนี้นะ แสดงว่ามุมที่พี่วงเนี่ยที่พี่ตีกรอบสี่เหลี่ยมอะห้ามเป็นใครก่อน90รู้เรื่องใช่ไหมเพราะว่าคอสได้ศูนย์แสดงว่ามุมเนี้ยที่ชื่อว่า90องศาคูณ x อะต้องห้ามเป็น90ไม่งั้นพอก้อนนี้เป็น90มันจะได้ศูนย์ส่วนเป็นศูนย์แหละกลับห้ามเป็นใครด้วย210จริงๆมันวนได้หลายรอบถ้าวกอีกรอบหนึ่งก็บวก90ใช่ไหม พอวกอีกรอบหนึ่งเอ้ยโทษทีบวก180มันจะตกอยู่ที่410ทันใช่ไหมมันจะเป็น90บวก180บวก180ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยหลายรอบ ถ้า270บวก180ตกอยู่ที่400อะไรนะ อันนี้คือห้ามเป็น แล้วทีนี้เราก็เอา90ไปหาร แสดงว่า x ห้ามเป็น 1 ห้ามเป็น 3 ห้ามเป็น 5 ไปเรื่อยๆ ถ้า x เป็นเลขพวกนี้แสดงว่าไม่ต่อเนื่องแหละ กราฟจะขาด โจทย์บอกว่าไงนะ โจทย์บอกว่ามันต่อเนื่องไอช่วงที่เขาให้ให้จำไว้ว่ามันคือขอบเขตค่า x เขาบอกว่ามันต่อเนื่อง ในช่วง0ถึง2มันคือขอบเขตค่า x นะ แสดงว่าเขาบอกว่ามันต่อเนื่อง ตั้งแต่0ถึงใครนะ ใช่ไหม เลข1ไม่ต่อเนื่องแสดงว่าผิด เลขเดียวเลยคือเลข1ตอบผิด แสดงว่าถูกกี่ข้อ ข้อเดียวคือขอไข่ ย้ำนะเลข1ทำให้กราฟขาดอยู่ในช่วงนี้พอดีแล้วขอบเขตที่เขาให้คือ x หรือ y นะ x x จำไว้นะ x